สวัสดีค่ะ พบกับ Lucky นักสร้างสุขค่ะ วันนี้มาว่ายน้ำค่ะ เป็นวันสบายๆ ไม่ได้ติดไมค์มาด้วยนะคะ แต่หวังว่าเสียงคงจะได้ยินนะคะ และวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวิธีดูแลใจ ในวันที่คุณรู้สึกวิตกกังวล รู้สึกแย่ รู้สึกเสียใจ นะคะ ในคลิปก่อนๆ Lucky ได้พูดไปแล้วว่าเวลาที่เรามีความรู้สึกแย่เนี่ย หรือมีความรู้สึกสูญเสียอะไรบางอย่างไปนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก มันจะบดบังความรู้สึกดี ความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเรา ความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองก็หายไป แต่สิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วในความเป็นจริงมันไม่ได้หายไปไหนนะคะ เพียงแค่ว่าเราไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับความรู้สึกเหล่านี้ได้ตลอดเวลา เพราะมีอารมณ์ความรู้สึก โทษตัวเอง โกรธตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ มาบดบัง ความรู้สึกดีที่เรามีต่อตัวเองนั้น ดังนั้นนะคะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องสงบใจนะคะ หาวิธีที่จะผ่อนคลายอารมณ์ความรู้สึกของเรา ปลดปล่อยความเครียดนั้นออกมานะ และพอเรารู้สึกดีขึ้นเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า เราก็จะเห็นความดีในตัวเรามากยิ่งขึ้น เห็นสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกดีขึ้นแล้ว ถึงแม้ว่าความเศร้ามันจะยังคงอยู่ ความเสียใจมันจะยังคงอยู่ก็ตาม แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ ก็คือว่าเราจะต้องลุกขึ้นมาทำกิจกรรมต่างๆ ให้ได้ตามปกติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน การออกกำลังกายนะคะ มันอาจจะฝืด มันอาจจะฝืน แต่ถ้าเราทำได้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะฟื้นตัวได้เร็ว เพราะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวของเราเอง เราไม่ให้เหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ มาทำให้เราเสียใจ จนทำให้ ทุกด้านในชีวิตสูญเสียไปหมด ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกแย่อยู่นะคะ มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่ถ้าคุณพอที่จะรู้สึกดีขึ้นแล้ว ให้ฝืนตัวเองออกไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างนะคะ ตั้งเป้าหมายไว้เลย ฉันจะว่ายน้ำให้ได้สัปดาห์ละสามวัน ฉันจะวิ่งให้ได้สัปดาห์ละห้าวัน อะไรก็แล้วแต่ ทำกิจกรรมกับผู้คน เปลี่ยนบรรยากาศ เอาตัวเองออกมาจากที่ที่ทำให้เรารู้สึกเศร้า เปลี่ยน เปลี่ยนสถานที่จัดบ้านใหม่ หรืออะไรก็ได้นะคะ และจะทำให้คุณน่ะรู้สึกดีขึ้นเร็ว ฟื้นตัวเร็ว และอย่าลืมนะคะว่า ชีวิตของเราต้องดำเนินต่อนะคะ อย่าละทิ้งเป้าหมายในชีวิตของเรา ให้นึกไว้เสมอว่าเรายังมีคนที่เรารัก และเป้าหมายในชีวิตของเรามันก็ยังคงอยู่ และถึงแม้บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ แต่เราก็สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ กับชีวิต ของเรา และก็ให้นึกถึงคนที่เรารักไว้นะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายของเราไว้ชัดเจนเพื่อคนที่ยังอยู่และรักเราเขาจะได้ภูมิใจในตัวเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมีเสียงรบกวนบ้าง แต่ว่าให้เป็นธรรมชาติละกันนะคะ <laughs> ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Lucky นักสร้างสุขด้วยค่ะนะคะ เดี๋ยว Lucky ไปว่ายน้ำก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งของ Lucky เป็นชีวิตจริงๆที่ Lucky ใช้กับตัวเอง เวลาที่เครียดหรือเวลาที่รู้สึกแย่อะไรบางอย่างแล้ว มันรู้สึกว่าทำให้ Lucky อะค่ะสามารถที่จะฟื้นตัวเองได้อย่างรวดเร็ว วันนี้มาว่ายน้ำนะคะ แดดไม่มีเลยมาว่ายน้ำตอนกลางวันเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะเนี่ยค่ะ Lucky ก็จะเลือกสถานที่ที่มีบรรยากาศที่ผ่อนคลาย มีดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปว่ายน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าคนเริ่มขึ้นหมดแล้ว มีที่ให้ว่ายเยอะ <laughs> เดี๋ยวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย